เอาไปแล้ว
ถ้าเกิดแน่คอก็เอาเลย
ตายหนึ่ง
สวยเว้ย
สวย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 ผมกำลัง
ตายหนึ่ง
สวยสวย
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
ตัวนั้นเออตัวนั้นแหละ
แล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่เกม Hunt Showdown แล้วที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปพร้อมเล่นกันนะครับผู้ชม มามึงจัดยัง
ยัง
มึงเราเลยดิ มึงอยากบวกไหม
มึงคิดกูไหวไหมล่ะ แต่กระต่ายกูตายอะเมื่อกี้กูอยากบวกว่ากไว้เรียกกระต่ายกูไอ้กระต่ายกูยังไม่ตายกระต่ายกูป่วย
ทำไมหน้าจอกูไม่ชัดวะเดี๋ยวกูคิดไปเองวะ
คิดมากครับเพื่อน
นาฬิกาวะ
กูแดง
ฮะมึงก็รู้ ครูแดงวะ
ไม่รู้กูฟังมั่ว
มึงได้ตีเลยไหม
ๆตีเมื่อกี้เนี่ย
ว่าอยู่
ของโจร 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 ของโจร
กูขาวอยู่
แดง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 
ออกออกออก
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
กูคามตายแล้ว เฮ้ยปอนคุณยิง
เออ ไอคนยิง
ยิงกูปะ
ยิงมือกันแล้ว
มึงยินเสียง
ไอคนยิง
มึงยินเสียงไหม
ไม่กูนั่งตี คนอยู่ไอ้นั่งตีหมาอยู่กี่คนแล้ว แล้วมึงเดี๋ยวหมาก็มาทำไมไม่มีประตูเนี่ย
จะตายเพราะหมากัน
ไปแล้ว อยู่ก็อยู่เลย
กูยินเสียงตีนคนเดินเลย
ไอ้โตโตโตเออ เงียบก่อนเงียบ เดี๋ยวมึงพันยาหรือเปล่า
เนี่ยย่องเนี่ย
เล็งรอยตัวเล็งตรงนี้รอเลย เดี๋ยวเสียงแม่ผมทอดไข่เหรอ
ไม่
เฮ้ยเข้าหัวกูเลยเพื่อน
ตาย
ไปไปไปชุบกูก่อนชุบก่อนเออเอาก่อน กูช่วยมึงเพื่อนกูลูกซองอยู่ เนี่ยมันเห็นกูได้ไงอ่ะมันยิงอัดไม้เข้ามาเลยวะ มึงยิงเหรอ
โอ้ยไม่ตายเฮียกูยังไม่โดน
เยี่ยม
บอลตัว หลังอะมึงดึกอะไรก็ได้ไปใส่ตรงนั้นอะ
กูไม่มี
มาแล้วมาแล้วมา นะ ออมละออมละ สวยเพื่อนหมด เดี๋ยว
กูลูกศิษย์หลวงพ่อบาง
ไอ้เหี้ยกูว่าเสียงใครกูแทงมันไม่โดนไอ้เหี้ยมันโดนยิงหัวกูดอกเดียวร่วงเลย
สวยวัน
มันทำมึงแตกกันไอ้สัส
โอ้ปืนดีจังว่าไม่มี skin มีอะไรหมดเลยวะ
เออดีเลย ปอนเสียงหมามา
หมามันตั้งเห่าเพื่อนอากาศมันเปลี่ยน
ยากูไม่มีนะ
กูก็ไม่มี
ปอนมันเล่นดาบซามูไรป่ะ
มึงเล่นดิ มันมี skin ด้วยนะเว้ย โคตรดีเลยอะ
กูเปลี่ยนไม่ได้ป่ะ หรือว่ากูต้องเล่นลูกซองวะ ปอนเปลี่ยนปืนยังไงวะเปลี่ยนปืนยังไงวะ
ก็ได้นะ กด F F
มันสลับไม่ได้ปะ
F ไหน
ลูกซองนี่แรงปะ
ไม่ใช่ลูกซองนั้นน่ะอ๋อคาตานะเหรอ
มันคือปืนอะไรปืนยิงไกลเหรอ
อืมมึงไม่คาตานะได้นะเอามาแทงดาบมึงก็ได้อะคาตานะพวกมันดีกว่าดาบมึงอะ
กูเล่นปืนได้ แล้วกูค้นศพก่อน
เออรู้ตก
เฮียกลัวคนมาวะ ไปยากูไม่มีแล้วเว้ย
รู้อยู่ คน
ตรงไหน
โอ้ช่วยกูด้วยช่วยด้วยมันมาเข้ามาละช่วยกูด้วย หน้ามึงหน้ามึง เฮียแม่งยิงเล็งกูเลยแต่ว่า
ไม่หรอก
มันไปไหนวะ
ไปข้างนอก
อ๋อ
ข้างนอกมีตีหนึ่งระวังนะเว้ย
เออ มันยิงใครอะ โต๊ะฟ้ามืด
โอ้ไม่ตายเฮียปอน กูแทงไม่โดนว่ะ ตัวเดียว ลูกซองเลย
เฮีย
ชาร์จเลย สวยหมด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 
ทำไมไม่ตายสักทีวะเนี่ย
กูไม่รู้ไอ้ตัวหนึ่งนะมึงระวังกูไม่รู้มันยิงใครอ่ะ
เอา ตรงมันหมดหรือไม่หมดวะเนี่ย
ชุบ ได้ชุบได้มีชุบไก่ปะ
ไม่มี เอาเสียงเดียวกัน หมุนเอาให้มันยิงหัวไม่โดน
แม่งเอ้ยมันก็อยู่ใกล้กูอีกมันไม่อยู่ใกล้กูอ่ะกูเข้าบ้านก่อน
มึงต้องฟังเสียงดีๆอะจับเสียงดีๆอะ
อยู่
เห็นบอสเดินไปทางนู้นอะ
เฮ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่มันตี
เนี่ยมัน มันตีอยู่มันตีอยู่
โอ้ยเหี้ยแม่งก็ไม่เห็นกูก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยปอนกูแทงไม่โดนปอน ธนูด้วยธนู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 ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ไหนวะ
หลังออกข้างนอกอะ กูไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ
ข้างนอก
ประตูนี้แหละ ระวังเลย
เหี้ยกูตายได้เลยนะโต
ปั๊มเลยปั๊มเลย รีบฆ่าเลยรีบมันนั้นเลย กูจะได้เกิด มันอยู่แถวบนปะซ้ายบนเนี่ยมึงลองวิ่งข้างบนดินี่น่ะตรงเนี้ย ดวงดีมึงเชื่อไหมว่ากระต่ายมึงหายแน่นอนเพื่อนดวงดีขนาดเนี้ย
ฆ่าคนได้แล้ว สแกนดิ
เชี่ยไม่มีปะตีบัสต่อเลย
ไปเอาจระเข้ต่อ
โอเค
แล้วกูจะสแกนยังไงวะเนี่ยสแกนหาจระเข้เนี่ย
กูไม่รู้ <laughs> ตอนที่เราปานตัวตรงไหนนะ
หลังเมืองนี้ถ้ากูสแกนปั๊บมึงก็กลับมาสแกนหาคนเลยกูสแกนหาจระเข้เลย งั้นต้องมีคนใดคนหนึ่งสละหาจระเข้เอาเพื่อน เอามึงแล้วกัน
น่ากลัว
แต่มึงไม่สแกนเหมือนสแกนเป็นช่วงเป็นช่วงนะเดี๋ยวกูจะพาไปเมืองนู้นก่อน อย่าไปอยู่ใกล้สายฟ้าอยู่ใกล้สายฟ้าเหยียบน้ำมาเหยียบน้ำอยู่แถวน้ำมาอยู่ใกล้สายฟ้าเนี่ยแถวเนี้ย
เข้ามาทางไหน
มึงเหยียบน้ำแบบมันจะบอกเองเลยมา สแกนเลย เผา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 
กูรู้ศพก่อน
เผาเผาเลยไปรูดศพเลยไปรูดเลย
ศพมันโดนเผาตัวนี้
เอ้าโดนแล้วเหรอ
เออ กูบอลเร็วอยู่ในศพหนึ่งใช่ไหมนี่ไงศพนี้ก็โดนเผาแล้วว่ะ
อยู่นี่ นั่นแหละ
เฮ้ยยัง
ยัง
รูดเอายากัน
มันบวกกันบวกกันมันเลยเยี่ยมเมียงกู
พี่เล่นเกมอะไรอ่ะอ๋อ เกม Hunt Showdown ครับผมเกม Hunt Showdown ครับ กองความที่กดไลค์ให้ครับ เดี๋ยวมา
มุมดีไหม
เดี๋ยว
โล่งจัดเลยไว้กูเดินมาด้วย
มันตีเป้าใช่ปะ
น่าจะ ถือซองเลยป่ะถือซอง เออมึงเล่นสไนแล้ว โต
ทางไหน
ไม่มันเดินอยู่มันเดินอยู่เสียงเดิน มันเลิกทำแล้ววะ
ปอหน้า
มันอยู่บน มันตายตัวจะตายแล้ว
บอสออกมาน้องบอส
อุ้ย หลังกูบ้านเพื่อน
ตาย
ไม่ตายโตช่วยกันด้วยมันไม่ตาย
ตัวหนึ่งไหน อยู่ตรงไหน
มันโดนลูกซองสู้บน แม่งโรเมโร่บินเพื่อนบินไม่ต้องกลัวเพื่อนบินไม่แรงไม่แรงไม่ใช่ลูกซองบินนะ
เดี๋ยว
เอาแล้วไข่วะเนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่เป็นไข่วะเนี่ย ไล่มันเลยโตไล่มันเลยไล่มัน
ตาย
มีตัวนึงอยู่บนหัวมึงตรงนั้นอะบนหัวฉันนั่นอะ
เดี๋ยวกูชาร์จพลังก่อน
เล่นบินเล่นบิน
ไป
เออ มึงลงไปโลกอัดไม่ตายเฉย
เสียงมาร้อง มันอยู่ตรงบนใช่ปะ
เออตรงบนยิงเข้าส่วนไหนมัน
ไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะมึงลองสแกนดูดิ มึงกูนี่กูเห็นละตรงนั้นเลยตัว มันย่องอยู่ตรงนั้นอ่ะ เออตรงนั้นอ่ะมันย่องอยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นน้ำเลย นี่
ไอ้เหี้ยไม่ตายกูแทงโดนหัวพี่ตาย
เออ โอ้ จบแล้วเพื่อนกู
โอ้ยจบแล้วโอ้ยเหี้ย กูพลาดเด กูแทงโดนหัวไม่ตายเจอศพแล้ว
โอเคโอเค กูมาเจอแล้วจะมีคนตายบอลบ่อยจริงวะ
พอ
โอ้
ไอ้เหี้ยมันทำบอสแล้วมันตายแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ตาย
ขาวอยู่ขาวอยู่ ไปตรงเผาเลย
มึงเผาดิมาดูศพกัน
เผา
ของแท้
ยิงโดนแต่ยิงไม่โดนไม่ก็เหมือนเดิมมาแล้ว
โอ้ถ้าเราเล็งอ่ะ
โตเราก็ตายโต
พี่อยู่ตรงศพผมเลยพี่
คนใช่ปะ
ตรงตกมาเลย
อยู่ตรงศพผมลูกซองลูกซอง
เอา กูตก
ปอนกูติดบั๊ก ตัวเดียวใช่ปะ
คอมมี่
ข้างในน้องกี่ตัวนะตัวเดียวเหรอ
มีตัวเดียวมีตรงผมตัวเดียวแต่ลูกซองพี่นัดเดียวตาย
เอ้า
ตายหนึ่ง
สวยเว้ยสวยสวย
สวยสวยสวย
ทุบได้ปะ ไปดับไฟก่อน
ชุบผมชุบผมอะไร
มีตัวหนึ่งปอนตัวหนึ่งกูไม่เห็น
โอเคโอเคโอเคผ่านหลังอยู่ผ่านตูดอยู่
พี่มันฟื้นมันฟื้นมันฟื้น
มันฟื้นปอน
ตัวมันตื่นตัวมันตื่น
ตรงนั้นนะครับมาแล้ว
มึงเจอปะ
ยัง ข้างหน้ามึงอ่ะ
กูไม่เจอ มันนอนอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
อ๋อตายแล้วนะตาย
ตายแล้ว หมดยัง
เหลือบอสเหลือบอส
ยัง อันนี้ไม่ใช่ทีมบอส
มันมีตัวหนึ่งนะไอตัวเสื้อแดงไปไหนวะ
อ๋อทีมบอสออกไปแล้วพี่
อ๋อ
เอาพี่แทงตายสองนี่หว่าไอ้เหี้ยกูก็โง่เถอะวะ พี่แทงตายสอง
เยี่ยมเพื่อน
สวย หมดแล้วพี่แทงตายสอง
ไม่บอส
ไอตัวบอสอยู่หน้าเราตัว
อยู่หน้าบอสอยู่หน้า
โอเค
บอสอยู่หน้าเราระวังระวัง ฝั่งนู้นอะ
รู้ของเลย มียางนี้นะ
มันออกจากห้องบอสแล้วนะมันอยู่หน้าเราเลย ฝั่งนู้นอะ เนี่ยฝั่งเนี้ย
เฮ้ยมาแล้วปอน
เนี่ยฝั่งที่น้องเขากำลังไปอะเห็นปะ เฮ้ยกูเจอละ
ตรงไหน
ฝั่งนู้นมันกำลังไปทางขวาตรงนั้นอะกำลังเดินไปทางขวา
กูเจอปอนกูเจอ กูไปด้วยมึงเดี๋ยวนะ
ไหนวะระเบิดยังไง
แถวข้างหน้าปอนทางขวา
โอ้มันสับตีนแตกเลยวะ อีกฝั่งนึงมันข้ามแม่น้ำไปแล้ว
มันไปออกมันไปออกพี่มันจะออก
โอเคโอเค
ตัวเดียวใช่ปะ
พี่หลอดสองตัวสองตัวทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย อย่ามันออกอย่ามันออก
มันอยู่พุ่มหญ้าโต๊ะพุ่มหญ้า
ผมย่าไหน
พุ่มหญ้าหน้าเนี่ย ตรงนั้นตรงที่มึงกำลังจะไปอะแหละตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละเปลี่ยนมันเดินสวนไปอะ
ในบ้าน
โอ้ เฮียไม่โดนเนี่ย
ตรงไหน
มันอยู่บนหลังคาตรงหลังคานี้หลังคานี้ตัวนึงตัวผู้ชายบนหลังคา
ตรงกูป่ะ
มันกำลังบุกน้องเขาอยู่บนหลังคามึงอะ ตรงนี้มึงอยู่แหละ หายแล้วอะ
ไม่โดน วิ่งไปนู้นละ
ไอ้ตัวผู้ชายอยู่ไหนวะบนหลังคา อุ้ย ตัวกูแตกเลยเพื่อน
ไปชุบก่อนก็ได้พี่ไปชุบก่อนไปชุบก่อน
นะป่าโตกว่าครับ ยองเบาไปแล้ว
พี่อย่าเพิ่งนั่นนะ ถ้าเกิดแน่คอก็เอาเลยเว้ย
ตายหนึ่ง
สวยเว้ย
สวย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 ผมกำลังคิด
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
สวยสวย
ตัวเดียวตัวเดียว
อีกตัวนึงมันตัวนึงตัวนึงมันตรงนั้นแหละ แล้วมันอยู่ตรงช้าเว้ยกูลงไปหามึง กูจะไป support มึงเพื่อน
โอ้ไม่ตายเหี้ยตัวเดียวตัวเดียวเอาไหนไปไหนไปไหนไปไหนตัวเดียวตัวเดียว
กำลังจะดึงกำลังไปกำลังไป
ตายสองตายสองตายสองน้องชาร์จเลยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเอาเร็วเร็วเลยไปเลยไปเลยดึงระเบิดดึงได้เลย
กินยาอยู่ มากูมาละ
ตัวเดียวตัวเดียวตายสอง
กำลังไปกำลังไป
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
อาจจะดึงเพื่อนอยู่ก็ได้นะเว้ย
มาดิ กลางดึงกลางดึงมันดึงไม่ได้มันดึงไม่ได้ตรงนั้นแหละปอนหน้าเลย
กูเดินอยู่กูเดินอยู่
มันดึงไม่ได้มันดึงไม่ได้ เก็บสแกนได้นะ ตรงไหนน้อง
ข้างหน้า
ปอนถึงมีดปะ
กูเล่นมีดไม่เป็นเพื่อน
พุ่มหญ้าพุ่มหญ้า
ครับผมนะผม
โอเคโอเคโอเค ตัวพี่อยู่ไหนวะ นี่คือเสียงตีนไว้ด้วย
โอ้โหยิงไม่ทันติดตี
โอ้
ไม่เป็นไรพี่
ยไอ้ปอน
มันโดดยิงกูเห็นไหมเนี่ย
โอ้ตัวเดียวโอ้โห มึงดูดิกูเก็บแล้วก็3 ตัวน่ะยังวิ่งหลายหลังมันเงี้ย
โดดยิงใส่กูเนี่ย